สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่กรุงเทพยามเย็นประจำวันศุกร์ที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันนี้กับเราสองคนดิฉันสวรักษ์แก้วภูทองค่ะ
ผมประภัสสิทธิ์ภัทรสิริชัยสินครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และสำหรับนะคะในช่วงนี้ค่ะทางด้านของกิจกรรมนะคะวันพ่อที่มีเกิดขึ้น โดยเห็นค่ะในรอบๆนะคะไม่ว่าจะเป็นสถานที่ราชการต่างๆ รวมถึงบรรยากาศต่างๆนะคะ วันนี้หากคุณผู้ชมได้ติดตามกรุงเทพยามเย็นค่ะ เราก็มีมาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะซึ่งนะคะสำหรับค่ะในเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทางกรุงเทพมหานครได้มีการจัดทำนะคะกิจกรรมทำบุญตักบาตรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จเอ่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะโดยเราจะมีการประมวลภาพมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
เมื่อเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบแปด รูปเพื่อเป็นพระราชกุศลในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานคร สมาชิกสภากรุงเทพมหานคร หัวหน้าหน่วยงาน ข้าราชการ ลูกจ้างกรุงเทพมหานคร และประชาชนเข้าร่วมพิธี บริเวณลานคนเมืองศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร โดยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เปิดกรวยกระทงดอกไม้ถวายราชสักการะ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชาคณะเจริญพระพุทธมนต์บทถวายพระพร จากนั้นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้นำประชาชนทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด รูป ขณะเดียวกันทางด้านพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เป็นประธานพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ สองร้อยแปดสิบแปด รูป เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษาซึ่งทางกรุงเทพมหานครร่วมกับมูลนิธิ ห้า ธันวาจัดขึ้น โดยมีข้าราชการกรุงเทพมหานคร ผู้แทนหน่วยงานราชการต่างๆ และประชาชนร่วมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ สองร้อยแปดสิบแปด รูป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในงานมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวามหาราช บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง โดยพลตำรวจเอกอัศวินได้ทำการเปิดกรวยกระทงดอกไม้ถวายความเคารพ พระบรมฉายาลักษณ์จากนั้นพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สิบรูปทรงเจริญพระพุทธมนต์และได้ร่วมกันใส่บาตร ซึ่งภายในงานมีพุทธศาสนิกชนจำนวนมาก นำข้าวสารอาหารแห้งและดอกไม้มาร่วมตักบาตร นอกจากนี้ยังมีการสวดสดุดีทำนองสรพัญญะเฉลิมพระเกียรติของสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์และสำหรับในช่วงเย็นจะจัดพิธีถวายเครื่องราชสักการะและจุดเทียนชัยถวายพระพรหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบริเวณลานคนเมืองศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร
จากกิจกรรมของการตักบาตรนะครับเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและก็เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับไปดูกิจกรรมเดินเทิดพระเกียรติ ห้า ธันวาทำดีเพื่อพ่อกันบ้างนะครับซึ่งกรุงเทพมหานครนะครับพร้อมกับประชาชนได้มีการเดินเทิดพระเกียรตินะครับเพื่อเป็นการถวายพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งก็มีการถือป้ายพระราชกรณียกิจที่ยาวที่สุดในประเทศไทยด้วย นายจุมพล สำเภาพลรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานเปิดกิจกรรมเดินเทิดพระเกียรติ ห้า ธันวาทำดีเพื่อพ่อซึ่งจัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยเริ่มตั้งแต่สี่แยกห้วยขวางถึงโรงเรียนประชาราษฎร์บำเพ็ญพร้อมจัดทำป้ายพระราชกรณียกิจต่างๆของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีความยาว ห้าร้อยเก้า เมตรซึ่งถือเป็นประวัติศาสตร์ป้ายที่ยาวที่สุดในประเทศไทยเพื่อให้ประชาชนร่วมกันเดินถือพระเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านโดยในการนี้นะครับมีการจัดริ้วขบวน สี่ ช่วงพร้อมวงโยธวาทิตจากโรงเรียนในพื้นที่กลองยาวจากชุมชนลาดพร้าว แปดสิบ และชุมชนลาดพร้าว สี่สิบห้า นำขบวนซึ่งภายในงานได้มีพิธีลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเชิญชวนประชาชนบริจาคเงินซึ่งจะนำมอบให้มูลนิธิชัยพัฒนาต่อไปโดยมีนายสุชีพอารีประชาภิรมย์ผู้อำนวยการเขตบาง ผู้อำนวยการเขตห้วยขวางและคณะผู้บริหารสำนักงานเขตห้วยขวางนายประเดิมชัยบุญช่วยเหลือนายกสโมสรกีฬาห้วยขวางสภาวัฒนธรรมเขตห้วยขวางหน่วยงานภาครัฐและเอกชนประชาคมห้วยขวางและประชาชนในพื้นที่กว่า สามพัน คนนะครับร่วมเดินเทิดพระเกียรติในครั้งนี้
และในวันนี้นะคะเราจะเห็นได้ว่าค่ะประชาชนส่วนใหญ่นะคะพร้อมใจกันใส่เสื้อสีเหลืองค่ะเพื่อเป็นการถวายความจงรักภักดีทางด้านของเหล่าประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าได้มีการพร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองเดินทางมายังโรงพยาบาลศิริราชเพื่อร่วมถวายพระพรและแสดงความจงรักภักดีในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยตลอดทั้งวันที่ผ่านมาประสบนิกรชาวไทยจากทั่วทุกสารทิศเดินทางมารอเฝ้ารับเสด็จโดยส่วนใหญ่มาจับจองพื้นที่บริเวณเส้นทางเสด็จตั้งแต่คืนเมื่อวานที่ผ่านมาประชาชนต่างยังนั่งรออย่างใจจดใจจ่อเผื่อจะมีปาฏิหาริย์ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จลงโดยประชาชนที่พร้อมใจสวมใส่เสื้อสีเหลืองต่างถือพระบรมฉายาลักษณ์ทูลไว้เหนือศีรษะโบกสะบัดธงชาติไทยและธงตราสัญลักษณ์ภปรพร้อมต่างร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีสดุดีมหาราชาต้นไม้ของพ่อและเปล่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้องไปทั่วทั้งโรงพยาบาลบางคนถึงกับร่ำไห้ด้วยความปลื้มปิติที่มีประชาชนจำนวนมากรักและเทิดทูนองค์พ่อหลวง
หลวง มีความรู้สึกว่า ปลื้มใจสวดมนต์ทุกเช้าทุกเย็นก็ขอให้ท่าน สุขภาพแข็งแรงให้มีบุญบารมี เอ่ออยู่ตลอดรอดฝั่งให้ประชาชน เคารพนับถือค่ะ
แล้วพอบอกว่าในหลวงท่านเสด็จลงไม่ได้เนื่องจากประชวรเราก็ย้ายเข้ามาขอยังไงก็ไม่กลับขอมาสวดมนต์ถวายอ่ะ ปลื้มค่ะ
ทั้งนี้สำนักพระราชวังแจ้งว่าได้เปิดให้ประชาชนลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันศุกร์ที่ ห้า ธันวาคม ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที และจะเปิดได้ตามปกติในวันเสาร์ที่ หก ธันวาคม ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสิบแปด ถึงเวลา สิบแปด ขออภัยค่ะ ถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาที่ศาลาศิริราช หนึ่งร้อย ปี โรงพยาบาลศิริราชก่อนกำหนดที่ได้แจ้งไว้เนื่องจากตามแถลงการฉบับที่ สิบเอ็ด ที่ทางคณะแพทย์ได้กราบบังคมทูลขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้งดพระราชกิจไว้ก่อน แต่มีประชาชนเดินทางมาถวายพระพรเป็นจำนวนมาก ทางสำนักพระราชวังจึงได้เปิดให้ลงนามถวายพระพรเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ไปต่อกันที่สำนักงานเขตดินแดงนะครับที่นั่นก็ได้มีการจัดกิจกรรมเดินวิ่งเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบเจ็ด พรรษานะครับซึ่งที่สำนักงานเขตดินแดงได้มีการจัดกิจกรรมเดินวิ่งเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบเจ็ด พรรษาเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นางสาวสายศรีหิรัญประเสริฐวุฒิผู้อำนวยการเขตดินแดงนะครับกล่าวว่าสำนักงานเขตดินแดงกำหนดจัดกิจกรรมเดินวิ่งเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบเจ็ด พรรษาเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยประธานในพิธีจะปล่อยขบวนเดินวิ่งจากสำนักงานเขตดินแดงสู่ถนนมิตรไมตรีถนนดินแดงถนนประชาสงเคราะห์และกลับสู่สำนักงานเขตพร้อมกับพิธีถวายเครื่องราชสักการะและพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทั้งนี้นะครับขอเชิญชวนหน่วยงานข้าราชการสถานศึกษาและประชาชนทุกภาคส่วนร่วมกันแสดงพลังความจงรักภักดีความสามัคคีส่งเสริมการออกกำลังกายสุขภาพอย่างง่ายในวันที่ ห้า ธันวาคมนี้นะครับตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาและจุดเทียนชัยถวายพระพรในเวลา สิบเก้านาฬิกาที่สำนักงานเขตดินแดงครับ
และเช่นเคยนะคะสำหรับในปีนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นคนกรุงเทพปริมณฑลรวมถึงนะคะทางประชาชนที่อยู่ต่างจังหวัดค่ะได้เดินทางเข้ามาอย่างบริเวณของถนนราชดำเนินท้องสนามหลวงตามที่รัฐบาลได้จัดงานรักพ่อจะเป็นอย่างไรนะคะไปติดตามได้ในสกู๊ปนี้ค่ะ
ภาพของประชาชนจำนวนมากที่พร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองเช่นนี้ มีให้เห็นเป็นประจำทุกปีในวันที่ ห้า ธันวาคม อันเป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยเฉพาะบริเวณท้องสนามหลวงที่ใช้เป็นสถานที่ในการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภายใต้ชื่องานรักพ่อ ซึ่งจัดขึ้นโดยความร่วมมือของหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน เพื่อให้ประชาชนได้มีโอกาสมาทำกิจกรรม แสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวร่วมกันในวันสำคัญนี้ โดยมีกิจกรรมเช่น กิจกรรมการถวายพระพรณสวนแห่งความจงรักภักดีกลางสนามหลวง กิจกรรมเส้นทางเสน่ห์วัฒนธรรม สืบสานงานศิลปะไทยแขนงต่างๆ และการจัดจำหน่ายอาหารของดีจากทั่วประเทศ และจาก ห้าสิบ เขตของกรุงเทพมหานคร
คุณผู้ชมคะที่ดิฉันยืนอยู่นี้นะคะก็คือซุ้มของกรุงเทพมหานครค่ะซึ่งได้จัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเรื่องการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมและการจราจรติดขัดในกรุงเทพมหานครค่ะ
เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเล็งเห็นว่ากรุงเทพมหานครมีปัญหาน้ำท่วมหนักบ่อยครั้ง จึงทรงมีพระราชดำริแนวทางในการแก้ไขปัญหาเช่น โครงการแก้มลิง ซึ่งเป็นการสร้างสถานีเก็บน้ำตามจุดต่างๆในพื้นที่กรุงเทพมหานคร สามารถรองรับและกักน้ำเพื่อป้องกันน้ำท่วมได้ประมาณ สิบสามจุดศูนย์สี่ ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งโครงการนี้สามารถช่วยบรรเทาปัญหาน้ำท่วมได้เป็นอย่างมากจนถึงปัจจุบันนอกจากนี้แล้วในเรื่องของปัญหาการจราจรติดขัด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงมีพระทัยใส่ โดยมีพระราชดำริต่างๆเพื่อแก้ไขปัญหาจราจร เช่น การสร้างถนนกาญจนาภิเษกหรือถนนวงแหวนรอบนอก ซึ่งเป็นถนนที่กินอาณาบริเวณกว้างจากกรุงเทพ ครอบคลุมไปถึงพื้นที่ปริมณฑล ที่สร้างขึ้นเพื่อคลี่คลายปัญหาการจราจรคับคั่งของวงแหวนรอบในเป็นหลัก ทำให้ประชาชนสามารถใช้เส้นทางสัญจรได้สะดวกสบายมากขึ้น
โครงการพระราชดำริจราจร น้ำ ถ้าถ้าแกแก้มลิงเห็นไหม หลังที่จากเราไม่เคยรู้เลยว่าแก้มลิงนี่ในหลวงมายังไง เราเพิ่งมารู้ว่า ในหลวง พูดถึงแก้มลิง คือเรารู้ว่าในหลวงพูดถึงแก้มลิง เราเพิ่งรู้ว่าในหลวงนี่ แก้มลิงคือมาจากคุณคุณกะลาที่ อม อมของของกินไว้ที่แก้มไง อ่าก็คือคล้ายๆว่า ในหลวงก็ทรงทำแก้มลิงไว้ เวลาน้ำมาเยอะๆ ใช่ค่ะ ใช่มากค่ะมาก
ก็รู้สึกดีค่ะ แล้วก็ภูมิใจที่เกิดในแผ่นดินไทยค่ะ มีในหลวงทรงเป็นประมุขของแผ่นดินนะคะ ได้รู้ถึงความเหน็ดเหนื่อยที่พระองค์ทรง สร้างเพื่อแผ่นดินไทยมาตลอด เช่นเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ โครงการต่างๆค่ะ
ขอบคุณค่ะแล้วน้องล่ะคะรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีเหมือนกันค่ะที่ที่พระองค์ทำทุกอย่างเลยไม่ว่าจะหน้าที่อะไรก็ตามอะค่ะ
รู้สึกภูมิใจที่ พ่อได้ ทำให้ดูแล้วก็สอนมา ให้เราไป ปฏิบัติตามใช่ไหมฮะ ก็ก็มีหลายอย่างที่เราภูมิใจเศรษฐกิจพอเพียง อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าป้าก็คงไม่ได้ไปทำอะไรเพราะอยู่คนเดียวก็ไม่ได้ทำอะไรใช่ไหมแต่ก็ก็จะไปแนะนำเพื่อนๆอ่าให้มาเที่ยวให้มาให้มาดูเพราะเขามีกิจกรรมเยอะ ค่ะจ้ะ
แล้วคุณป้าล่ะคะมีอะไรอยากจะถวายพระพรพระองค์ท่านไหมคะ
อ๋อ ขอให้พระองค์ท่านมีอายุยั่งยืนนาน แล้วก็เป็นมิ่งฝันของปวงชนประชาไทยทุกทุกทุกคนเลย
คุณป้าได้รับประโยชน์จากกิจกรรมอะไรในวันนี้บ้างคะ
ก็ ก็ดีทุกอย่างที่เข้ามานะคะ ก็อยากจะให้ท่านอายุยืนยาวนานๆอยู่กับเรานานๆหน่อยนะ
รู้สึกซาบซึ้งใช่ไหมคะ
คะ
ซาบซึ้ง
ซาบซึ้งค่ะค่ะ
เออขอให้ ขอให้พระองค์ท่านจงมีอายุยืนนาน แล้วก็ขอให้เป็นมิ่งฝันของปวงชนชาวไทยทั่วทั้งประเทศเลยค่ะ
การจัดซุ้มนิทรรศการเฉลิมพระเกียรตินี้ทำให้ประชาชนต่างได้ตระหนักว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงงานหนักมากเพียงไรเพื่อให้ประชาชนคนไทยมีความเป็นอยู่ที่สุขสบายขึ้นและยังได้แนวทางปฏิบัติในการดำเนินชีวิตจากการที่มีพระองค์เป็นแบบอย่างอีกด้วย
สำหรับงานเฉลิมพระเกียรติรักพ่อที่จัดที่สนามหลวงนี้นะคะ จะจัดเป็นวันสุดท้ายในวันที่ หก ธันวาคมวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ โดยหน่วยงานต่างๆที่จัดงานค่ะก็ได้เตรียมความพร้อมตั้งซุ้มไว้รอรับประชาชนที่จะมาร่วมงานกันอย่างเต็มที่เลยค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้เดินทางไปที่ท้องสนามหลวงในวันนี้นะครับก็สามารถที่จะเดินทางไปชมงานนิทรรศการนี้ได้นะครับช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งนะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวกันต่อครับ